สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินนึ่งปลานิล ไก่ตอด <laughs> นึ่งปลานิลกับอันซั่วไก่ มันซั่วดอก ต้มไก่พี่น้องเอ้ย ต้มเป็นโต เห็นบ่ แซ่บแจ่วหัวโปก ผักแกล้มมันตามที่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มีผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาด มา บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด ข้างจอกซะนี่แหละ <laughs> อีโตนเนาะ แดดมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อย่ากินหลาย
แลงยังว่ากัน นึ่งปลาซีพี ลวกให้ดาด
นึ่ง
แจ่วหัวโปกพี่น้อง ผลงานเมื่อวานพี่น้องเอ้ย เพิ่นไล่บ่อยากหนีหลาย
เป็นไง
แซ่บ มอน มอนแข้วดีมันอ่อน แถมผู้สาวก็ 12 13 พี่น้องเอ้ย ใส่เลย กำลังอัน ว่าสิเฮ็ดอันร้านขายของอัน ขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งให้สาวหวานพี่น้อง เฮ็ดกับอันพ่อเฒ่าอันพาสองคน <laughs> จะหาคนคุมแล้ว ฮ้อนเป็นตาตายขนาด เราอยากขายน้ำปั่นนั่น ขายปิ้งไก่แล้ววะ เป็นแนวแซ่บแล้ว เป็นแนวแซ่บเลย หาแดกไส้ ไส้พี่น้อง ไส้ เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีทุกคน
คนเฝ้าจ้ำอย่างนั้น แมงวัน
งาคือ บ้า บ่แม่นคือยังพ่อเฒ่ายงพี่น้องเอ้ย ลาวจ้ำแมงวันเขียวจนตาย
ผักอีกก็ไปเก็บเอาหาผักบัว
อันนี้ แซ่บมาพี่ดอก ตัวจำนี่เนี่ย
เนี่ย
แซ่บอยู่ เจ้าเราจำ
ลาวว่าลาวกินอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ
เจียว
ขยะแล้ว แม่เขาว่ากินอาทิตย์หนึ่งแล้ว จะเบาเงินมื้อเดียว ตอนมาอยู่ใหม่จ้ำลงบาดเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย ก็จะสักผมมือ <laughs> เบิ่งเอา เตรียมผงแก้มมาเนี่ย มันสิออกหวานๆ พี่น้อง ขนุน สวนแม่เฒ่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ของหวาน ผักทุกอย่างแทบจะไม่ซื้อนะ เพราะว่าเราปลูกเอาหมด มันก็ยัดอย่างเดียว คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ฟ้าวไปเฮ็ดอันโครงหลังคาให้สาวหวานก่อน มันสิบ่ได้ขายง่าย เดี๋ยวบ่ทันเล่นสงกรานต์เนี่ย พอได้เซาเลยนะ <laughs> บ๊ายบาย